โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็คลิปสำหรับผมก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกสำหรับเกมนี้นะขอบดูตี้บริษัทรแฟนหนึ่งทีมบาวเวอมีชิปส่วนอินเทลอยู่ในเรือลำห,หนึ่งก็เป็นชื่อเรือลำนี้ใหเป็นการป้องกันเล็กน้อย Crew e x p n a b l ภารกิจแรกครู expendable ครูหมายถึงลูกเรือนะครับรถเรือ expendable ที่สามารถใช้งานได้ลูกเรือที่สามารถใช้งานได้นี่มันคนน่าจะหมายถึงเราแล้วนะภารกิจแรกลุยลุยลุย อะไรใส่น้กกาบด้ go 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 กับตันไพรส์โัดไปละสควอท on me

24, แฮมเมอร์สอีเรามีศัตรูเยอะขอโเนี่ยแฮมเมอร์สองเรียบร้อยชื่ออะไรกันม้างก็ไม่รู้ะแย่ Go. Check your corners. Move, down. Check those corners. Clear left. Clear right. Hallway, clear. Move up. Clear right. Stairs, clear. Move. Right. <coughs> Tango down. Hallway clear. Check your corners. Clear left. Ready, sir. Move up. Stand by on my go. Standing by. Flash bang out. Go. Get okay, clear. Got you covered. Move up. Squad on me. Forwarding, no hangos inside. Move up. Tight. Guys, right side. I'm on it. Guys, Dan qua. Stack up. Load the Go. Clear left. Clear right. Move. Move right. Move up. Forward area clear. Move clear left clear right stack up stand by on my go one ready two ready on my mark go เอามิดเดิลเมาส์มิดเดิลเมาส์เรเบิดอืมเรเบิมีใขรอยู่วะแถวนี้

You might want to take a look at this. Mm. It's an Arabic. Baseplate. This is Bravo Six. We have found it. Ready to secure package for transport. No time, Bravo Six. Two bogies headed your way. No way. We're in Bravo Six. Get so, the hell out of there. Rive the the out from here. Okay. Double time. Double time. โรสซิกสถานะเป็นไงบ้างเกิดอะไรขึ้นนี่เรืออลังจะจมเราลงไปแล้วโอซิกลิพาลู

เตรียมวิดได้แล้วเรากำลังจะไปถึงเอาเฮ้ยทุกคนทุกคนวิ่งสบายใจเลยก็อไ,ไ,ได้ตัวแล้ว,ว,ลไ,ไ,ว,ลวไปได้ เราได้ของมาแล้วกำลังกลับฐานนี่ก็ตามที่บอกนะครับคับตี้สี่มอร์ดนัวแฟร์ งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจะเอาเป็นเป็นพาร์ทแล้วพาร์ทลาเมชชั่นไปจะได้ไม่เสียเวลาอัปโหลดนานๆะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ